สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้นะคะครูเบนจะมาสอนนักเรียนพับกระดาษค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทายกันนะคะว่าวันนี้ครูเบนจะมาสอนพับกระดาษเป็นตัวอะไร ตอนนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะสิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมนะคะคือหนึ่งกระดาษสีขนาด เอ สี่ หนึ่งแผ่นนะคะ ไม้บรรทัดค่ะ แล้วก็ดินสอ นะคะนี่คือสิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมต่อไปนะคะเรามาลงมือทำนะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะให้นักเรียนเนี่ยจับมุม ข้างบนนะคะ พับลงมา พับลงมาตรงนี้เลยนะคะให้ชนกับกระดาษอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ให้ข้างบนเนี่ยแหลมๆเป็นแบบนี้นะคะให้กระดาษชนกันแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ใช้มือเนี่ย รีดกระดาษได้เลยค่ะให้กระดาษมันเรียบนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ทำได้ไหมเอ่ย นี่นะคะ พอนักเรียนทำแบบนี้เสร็จแล้วให้นักเรียนหมุนกระดาษเล็กน้อยค่ะ และก็ใช้ไม้บรรทัด ตั้งเอาไว้เลยนะคะตรงนี้นะไม้บรรทัดตั้งเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็ให้นักเรียนฉีกกระดาษที่เหลือออกมานะคะ ฉีกออกได้เลย แบบนี้ค่ะ พอฉีกออกได้แล้วเราจะได้กระดาษที่เป็นสามเหลี่ยมนะคะ พอเราได้กระดาษแบบนี้เสร็จแล้วให้นักเรียนหยิบมุมฝั่งนี้ค่ะ มุมกระดาษฝั่งนี้ที่แหลมๆพับลงมาให้จนถึงจะหลดตรงนี้เลยนะคะให้จะหลดมุมแหลมๆตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้มือเนี่ยรีดกระดาษเหมือนเดิมเลย นี่ รีดกระดาษเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้กระดาษเป็นแบบนี้เลยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะให้นักเรียน พลิกกระดาษคว่ำลงไปเลย แล้วก็เราเอาปีกตรงนี้เลยค่ะที่ยังกางปีกอยู่ให้พับลงมา จะหลดกับมุมตรงนี้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็รีดกระดาษ สิ่งที่ได้นะคะคือนักเรียนจะได้ฝั่งนี้จากกลางออกได้หนึ่งอัน ฝั่งนี้จะกางออกได้อีกหนึ่งอันนะคะ นี่คือสิ่งที่ถูกต้องนะคะเป็นแบบนี้เลย ต่อไปนะคะสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำคือให้นักเรียนหงายขึ้น แล้วก็หยิบปีกขึ้นมาหนึ่งปีก แล้วก็หยิบปีกที่สองขึ้นมาอันนี้แผ่นที่สองขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็กางออก อ้าปากออกเลยค่ะ พออ้าปากเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยจับไว้ให้แน่นนะ เดี๋ยวกระดาษจะหลุด เสร็จแล้วให้นักเรียนเนี่ยเอานิ้วโป้งซ้ายและขวามาประกบกันไว้ตรงกลางแบบนี้ค่ะ แล้วก็พลิกกลับมาก็จะได้เป็นสามเหลี่ยม เรารีดกระดาษได้เลยค่ะ นี่สิ่งที่ได้เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปให้นักเรียนตั้ง ที่แหลมๆเนี่ยเข้าหาตัวเองนะคะ ตั้งที่แหลมๆเข้าหาตัวเองแบบนี้เลย ให้เป็นหัวลูกศรชี้เข้าหาตัวเอง แล้วก็ให้นักเรียน หยิบนี้ขึ้นมาค่ะ ปีกหนึ่งปีก แล้วก็พับไปอีกฝั่งหนึ่ง ตอนนี้นะคะ ฝั่งนี้มีหนึ่งปีก แต่ฝั่งนี้เรามีสามปีกนะคะ เหมือนกันหรือยัง ถ้าเหมือนกันแล้วนะคะ ไปต่อเลย ต่อไปนะคะ เราหยิบกระดาษแผ่นที่หนึ่งขึ้นมา และก็พับให้ตรงมุมตรงนี้นะคะ แล้วก็รีดลงมาให้มันเฉียงแบบนี้เลย เราจะได้ขาลงมาหนึ่งขาแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เอาฝั่งนี้กลับมาอยู่ฝั่งของเขา ก็จะเป็นหนึ่ง สอง ฝั่งนี้ก็จะเป็นหนึ่ง สอง เอ๊ะ ขาไม่เท่ากันนี่ เราก็ต้องทำขาให้เท่ากันนะคะ เอาอีกฝั่งหนึ่ง เอามา พับมานะคะ อย่างนี้ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ หยิบขึ้นมาหนึ่งแผ่น แล้วก็พับให้ตรงมุม แล้วก็พับขาลงมา ขาของเราก็จะเท่ากันนะคะ ทั้งข้างบนแล้วก็ด้านล่างอย่างนี้ แล้วก็เอาเขากลับไปอีกฝั่งหนึ่งของเขาได้เลยค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ ถ้าเหมือนกันแล้วไปต่อเลยนะ ต่อไปให้นักเรียนคว่ำกระดาษลงค่ะ คว่ำกระดาษลงนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยพับข้างบนลงมาค่ะ หยิบมาให้หมดเลยนะ พับลงมาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็รีดเหมือนเดิมเลย พอเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนพับ มันจะอยู่แบบนี้นะ แล้วก็ต่อไปให้นักเรียนพับข้างบนขึ้นมา โดยให้มันเป็นเฉียงๆขึ้นมาเล็กน้อย แบบนี้นะคะ นี่แบบนี้เลย ได้ไหม อีกฝั่งหนึ่งพับเหมือนกันนะคะ แหลมๆขึ้นมา ให้ดูเหมือนเสาอากาศขึ้นมานะคะ นี่ สิ่งที่ได้คือเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราพับสามเหลี่ยมด้านล่าง ขึ้นมา แต่ ได้แล้ว นี่นะคะ เก็บเอาไว้ แล้วเราก็พลิกกลับมาได้เลยค่ะ ทายสิ ตัวอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ มันคือปู มันคือปูนั่นเอง นักเรียนสามารถตกแต่งได้เลยนะคะ ให้นักเรียนใช้ดินสอเนี่ยวาดตา มีขนตาเล็กน้อยแบบน่ารัก วาดตานะคะ แล้วก็วาดปากได้เลยค่ะ นี่ ได้ปูแล้วค่ะ และให้นักเรียนนำปูไปแปะไว้ในสมุดวาดรูปนะคะ ให้นักเรียนใช้กาวแปะลงไปได้เลยนะ ให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ โอเคค่ะ งั้นเราเจอกันในคาบหน้านะคะ เรามาดูกันค่ะว่าคาบหน้าเราจะมาสนุกกันเรื่องอะไร ส่วนคาบนี้ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ